สวัสดีครับทุกคน พาทุกคนมาหาเห็ดนะครับผม ป่าที่เราหาประจำเนี่ยแหละครับทุกคน วันนี้พามาหาเห็ดน้ำท่วมนะครับ เห็ดน้ำท่วมเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคน เห็ดน้ำท่วม น่าจะเป็นที่เดียวนะครับใน <laughs> เท่าที่เห็นมานะครับ เห็ดน้ำท่วมดูน้ำมันไหลมานะครับทุกคน นี่นะครับ ป่านี้เป็นป่าที่เราหาเห็ดนะครับผม นี่เห็ดน้ำท่วมมันเป็นอย่างนี้ทุกคน เห็นไหม <laughs> เนี่ยแดงๆเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ยิ่งกว่าหาปูอีกนะครับผม นี่เห็ดน้ำท่วม น้ำคือลึกมากอะครับทุกคน นี่ดูน้ำประมาณแบบเนี่ยข้อเท้านะครับผม เห็ดน้ำท่วม นี่นะครับ เห็ดน้ำท่วมของเรา นี่ ยิ่งกว่าหาปูหาหอยอีกนะครับผม เห็ดน้ำท่วม เคยเห็นไหมเนาะทุกคน มีใครเคยเห็นเห็ดน้ำท่วมแบบนี้บ้างครับ นี่นะครับ ตอนนี้ฝนก็รินอยู่นะครับผม นี่ ดูน้ำไหล ไม่ใช่น้ำตกแต่อย่างใดนะครับ น้ำไหล นี่ ไป โอ้ นั่นเห็นเห็ดแล้วทุกคน เห็ดน้ำท่วม เห็ดน้ำท่วม นี่ เห็นไหม เก็บเห็ดน้ำท่วมนะครับผม โอ้ย นี่ ก็ฝนตกอะแล้วใบไม้มันก็ซัดไปทางนู้นหมด ทีนี้นะ อ่า เห็ดมันก็เกิดออกมานะครับ เฮ้ย บรรยากาศคือแบบว่าฝนตกฝนรินนะครับผม โอ้ นี่ไง เดินเตลิดเข้าไปนะครับ นี่เห็ดน้ำท่วมของผม ว้า มันก็จะมองหาง่ายนิดนึง เพราะมันเป็นสีแดงๆ นี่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  นี่ อืม <laughs> เห็ดน้ำท่วม บรรยากาศแบบว่าได้มากเลยนะครับ อันนี้ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ อันนี้ใช่แน่นอน นี่ บางที่ที่น้ำมันขุ่นเกินเราก็มองไม่เห็น แต่บางที่มันก็ คือน้ำมันใสอ่ะมันก็มองเห็นนะครับทุกคนนี่นี่ เจออีกแล้ว อืมอันนี้หักละ ตัวนี้ นี่ แล้วก็ตัวตุมๆนี้นะครับผม นี่ เมื่อกี้เห็นรอยอ่องหลองอ่องหลองอยู่สองนี่นี่ นี่ เอาบ้านเจ้ามีบ่ เห็ดน้ำท่วมนี่ นี่ เก็บเห็ดน้ำท่วมทุกคน นี่นะครับผมเห็นไหม <laughs> โอ้ บ่มีฝนก็ได้กินเห็ดมีฝนก็ได้กินคือเก่า พูดนะ พูดนะ นี่ บ่ได้เอามาวางไว้เด้อพี่น้องเอ้ย มันอยู่ของมันเอง บางที่มันก็มองไม่เห็นนะทุกคนเพราะมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันมีใบ ใบไม้ เศษไม้เนี่ยมา โอ้นี่ไงเห็นไหม พอเราเปิดใบไม้ออกเราก็จะเจอ มันเป็นแบบนี้เลยครับทุกคน นี่เจออีกแล้ว เห็ดน้ำท่วมเห็ดน้ำท่วม หูดอกนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวอันนี้อันตูม นี่อันตูม แต่ดอกนี้คือใหญ่มากเนี่ย ดูจาก อันนี้นะครับดูจากแบบใต้น้ำเนี่ย คือใหญ่มากนั่น คือใหญ่มากเลยทุกคน เดี๋ยวเดินหาอีก ตอนนี้ฝนก็ตกเริ่มตกแรงขึ้นนะครับผม ตอนแรกถือร่มมาแต่ทีนี้มัน มัน ไม่สะดวกกับการถ่ายคลิป ก็เลย เอาร่มวางไว้คืนนะครับผม คือแถวนี้ก็มีแหละแต่ว่ามัน ตรงนี้มันลึกและน้ำมันขุ่น มันทำให้เรามองไม่เห็นเห็ดนะครับผม เนี่ยเห็นไหมมัน มันเป็นแบบนี้ ทำให้เรามองไม่เห็นเห็ด แต่ถ้าอันนี้มันก็จะเห็นอย่างนี้นี่ เห็นไหมครับ ตอนนี้คือฝนมาแรงแล้วทุกคน โทรศัพท์เราก็ไม่มีอะไรกั้นด้วย โอ้ย คนดูจากหยดน้ำนะครับเห็นไหม นี่คือฝนแรงแล้วนะครับฝน ฝนแรงแล้วทุกคน ร่มก็ไม่ได้เอามา นี่ไปทุกคนครับฝนมันมาแรงแล้วนะครับ พอดีไม่ได้เอาอะไรมาปิดโทรศัพท์ไว้นะครับผมกลัวโทรศัพท์เสียเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม